สวัสดีครับวันนี้เป็นวันอังคารที่ สิบหก ครับธันวาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลาครับ เที่ยง ห้า นาทีครับโดยประมาณมาพบกันอีกหนึ่งวันครับสำหรับอู่อภิชัยออโต้ลพบุรีครับซ่อมเบนซ์ บี เอ็ม โฟคนโว่เป็นยุโรปเฉพาะทางผมช่างเปิดครับ ก็คันนี้เป็นคลิปสุดท้ายนะครับ อี สามร้อย BlueTEC Hybrid นะครับ รหัสเครื่องยนต์ครับ โอ เอ็ม หกห้าหนึ่ง นะครับ ดับเบิลยู สองหนึ่งสอง ครับมาด้วยอาการไฟ engine show รถมีอาการอืดเป็นบางช่วง นะครับเวลารถอืดวิ่งได้ประมาณสักร้อยหนึ่งความเร็วนะครับแล้วก็เร่งแซง นะครับอืดนะแซงไม่ค่อยพ้นนะแล้วก็เกียร์ไม่เปลี่ยน นะครับก็ไฟ engine show ครับเบื้องต้นลูกค้าได้ไปเข้าศูนย์บริการใหญ่ นะครับผมจะเกริ่นนำเริ่มแรกเลยแบบรวบๆกระชับนะครับนะก็ไม่รู้วันไหนเดือนไหนนะลูกค้าไปเปลี่ยนออกซิเจนเซนเซอร์มาหนึ่งตัวครับจากศูนย์ใหญ่ แล้วก็ไฟโชว์อีกก็เข้าไปอีกครับศูนย์ใหญ่ตีมาว่าเป็นหัวฉีดสี่หัวเรียกมา หนึ่งแสนสองหมื่น บาท นะครับลูกค้าก็ไม่ไหวครับถอยหลังก็กลับมาในตัวจังหวัดลพบุรีครับเข้าอู่ ที่ซ่อมเบนซ์นะฮะอู่หนึ่งนะครับก็ หาปัญหา นำสตาร์เข้ามาเสียบนะฮะลูกค้าก็ยืนเฝ้าอยู่ด้วยแล้วก็ บอกว่าเป็นที่กรองดีเซล นะครับให้ลองเปลี่ยนกรองดีเซลดูก่อนถ้าหายก็จบถ้าไม่หายก็เดี๋ยวค่อยว่ากันสรุปเปลี่ยนปุ๊บเปลี่ยนปุ๊บนบไฟก็ไม่หาย ลูกค้าก็ขับออกมาก็ไฟโชว์เหมือนเดิม นะจึงนึกถึงเราได้นะเพราะเป็นลูกค้าเรานะครับซ่อมกับเราอยู่สักสี่ห้าครั้งได้ในระยะสามปีที่แล้ว แล้วก็ห่างจากเราไปน่าจะเกือบปีแล้วฮะ นะครับก็กลับมาหาเรานึกขึ้นได้ว่ายังมีอู่ผมอยู่ นะครับจึงกลับมาแล้วให้ผมตรวจเช็คนะก็สรุปครับ ผมต้องการรื้อตรวจเช็คเสนอลูกค้าเรียบร้อยนะครับเป็นอาการ ดี พี เอฟ ตันนะครับ นะก็เบื้องต้นขอดำเนินการ ล้าง ดี พี เอฟ ก่อนนะครับเป็นอันดับแรก แล้วขณะที่ถอดท่อ ดี พี เอฟ มากับ catalytic ผลปรากฏว่าเจอขั้วไดสตาร์ทที่มัน arc กันนะครับทำให้ขั้วเนี่ยหัก นะขั้วบวกสายไฟใหญ่ที่มาจากแบตเตอรี่นะครับ ที่เข้ามาที่ไดสตาร์ทนะครับ arc กันจนหักนะครับเพราะร้อนจัดเนื่องจากขันน็อตไม่แน่น นะครับน่าจะเกิดจากช่างคนที่แล้วที่ศูนย์ทำมานะครับอันนี้ลูกค้าแจ้งว่า ไปเปลี่ยนศูนย์ใหญ่เพราะรถคันนี้ประมาณสิบปีแล้วแล้วเปลี่ยนไดสตาร์ทมาครั้งหนึ่งแล้วแต่แต่จำวันเดือนปีไม่ได้ นะครับแต่เปลี่ยนมาแล้วที่ศูนย์ใหญ่เพราะนั้นก็ขันน็อตไม่แน่น ทำให้ขั้วไปแตกกับอัตโนมัติ นะครับหรือน็อตเบอร์สิบสามนะครับที่อยู่ที่ข้างไดสตาร์ทนะครับหลวมๆเมื่อกระแสไฟวิ่งผ่านนะครับ ในกรณีที่ start stop นะครับบ่อยๆนะครับกระแสไฟก็จะไหลจากแบตเตอรี่วิ่งเข้าไดสตาร์ทมานะครับในทุกๆครั้งที่ใช้รถก็เดี๋ยวดับเดี๋ยวติดเดี๋ยวดับเดี๋ยวติดนะ ในโหมด E นะฮะเพราะฉะนั้นทำให้ขั้วในร้อนจัดก็เลยกัดกร่อนขั้วเนี่ยให้หัก นะเราจึงเปลี่ยนไดสตาร์ทใหม่เป็นหนึ่งลูกนะครับเสนอเรียบร้อยเป็นของ โอ อี เอ็ม เทียบครับลูกใหม่ก็คงแพงครับหลายหมื่นมาก นะส่วนลูกย่อมๆนี่ก็หมื่นกว่าบาท นะครับก็ประมาณห้าปีนะครับอยู่ได้ นะครับเพราะรุ่นนี้มัน มัน start stop ตลอดนะครับวิ่งไปมันก็ ดับ นะพอเร่งเครื่องมันก็ติดอีกนะเพราะฉะนั้นมันทำการชาร์จแบตเตอรี่เข้าที่ high volt ด้วยหรือแบตเตอรี่หลักด้วยเพราะฉะนั้นมันทำงานสอดคล้องกันก็คือต้องยอมสิ้นเปลืองไดสตาร์ทพอสมควรในรุ่นนี้นะครับบางท่านก็ ยังไม่เข้าใจใช้รถมานานยังไม่เคยที่จะดูแลเรื่องไดสตาร์ทนะครับถ้าคันไหนขับมาแล้วไม่เคยซ่อมไดสตาร์ทห้าปีนะครับให้เปลี่ยนเลยดีกว่า นะครับวันใดวันหนึ่งต้องยกลากหรือสไลด์แน่นอน นะครับเพราะนั้นมันต้องเกิดขึ้นแน่นอนนะครับเพียงแต่ว่าเราตัดปัญหาไม่ให้มันเกิดขึ้นในระยะห้าปีต่อไปเลยดีกว่า นะครับก็เกริ่นนำเป็นที่เรียบร้อยนะครับนะเดี๋ยวเราจะให้ ท่านเข้าไปดูในรถกันว่า รถเลขกิโลเท่าไหร่นะฮะประมาณเท่าไหร่วันนี้ก็คงจะปล่อยรถนะครับเดี๋ยวเราจะไปสตาร์ทให้ดูนิดนึงว่า เวลาลูกค้านำรถมาหาเราเนี่ยโทรมมากนะครับเนี่ยเราดูแลให้หมดเลยเห็นไหมฮะ ทั้งตัวถังครับ นะ นะล้างรถนะอย่างดีนะฮะด้านในก็เคลือบให้อย่างดี นะ ตอนมาลองดูคลิปแรกครับโทรมมากๆครับ อันนี้เป็นตัวแถมนะ ก็แจ้งไว้นิดนึงเผื่อเจ้าของรถมาดูจะได้รู้ว่าเราเนี่ย ทำอะไรเสริมให้รถท่านบ้างนะครับ ไม่ใช่ว่าจะเอาจบแค่งานอย่างเดียวแล้วอย่างอื่นก็เละเทะไปหมด นะครับก็เป็นส่วนสำคัญนะอ่ะทีนี้เข้ามาในรถครับ นะสามแสนสามหมื่นเจ็ดพันหกร้อยห้าสิบเก้ากิโลเมตร นะครับผมต้องแจ้งเลขกิโลตลอดนะครับแล้วก็ไทม์ไลน์นะครับ เพราะว่าเราได้ขอเจ้าของรถไปลองแล้วฮะเป็นร้อยกิโลครับ นะตอนนี้อุณหภูมิต่ำสี่สิบเห็นไหมฮะ นะผมเปิด on เนาะ on ครับสตาร์ทครับ ลูกค้าแจ้งว่าเวลาสตาร์ทจะมีเสียงแก๊กๆอะฮะ นานหลายเดือนแล้วอยู่ด้านหน้าแต่ไม่รู้เป็นอะไรนะครับสรุปว่าน่าจะเป็นที่ขั้วแบตเตอรี่หลวมครับเกิดการ arc นะฮะแต่ตอนนี้สตาร์ทเงียบครับ นะ ก็ลูกค้าเข้าใจทุกอย่างแล้วกันนะฮะผมอธิบายได้กระจ่างแล้วก็ลูกค้าโอเคเข้าใจอันนี้หลอดไฟนะฮะ นะที่มีโชว์ message นะฮะ หนึ่ง message นะครับนะเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันก็ได้ฮะเป็นหลอดไฟนะฮะ นะหลอดคิ้วนะฮะคิ้วล่างนะฮะที่ ที่ ไฟเส้นนะที่หลอดไฟหน้านะวิ่งไฟวิ่งกลางวันนะพูดง่ายครับมีปัญหาข้างหนึ่ง นะครับส่วนตรงนี้ไม่มีปัญหาแล้วนะครับอ่าเดี๋ยวผมให้ดูฮะ ไล่ตัว ดี พี เอฟ นะครับ มีลูกค้าเข้ามาอีกคันแล้วนะเบนซ์ เพิ่งเข้ามาจอดเขาก็ไม่ได้นัดเหมือนกันนะ นะนี่ครับ ผมถ่ายมาให้ดูในแท็บเล็ตนะครับนะการไล่ ดี พี เอฟ นะครับ นะก็เป็นแบบนี้ครับ นะ เกี่ยวกับกองอนุภาคตันนะครับ นะครับ ก็เดี๋ยวแจ้งลูกค้านิดนึง อ๋อพี่ครับขอห้านาทีครับพี่ ขอขอขอห้านาทีแป๊บนึงครับพี่แป๊บนึง อ่าก็พอดีลูกค้ามานะผมต้องปิดคลิปรวบรัดเลยแล้วกันนะฮะท่านก็เห็นอยู่ลูกค้ามา ก็มาคนละครั้งแรกนะฮะโอเคนะครับส่วนคันนี้ไปลองมาประมาณร้อยกว่ากิโลถึงสองร้อยกิโลครับไฟ engine ไม่โชว์นะครับ ดับสนิทนะ แล้วก็ test แล้วนะผ่านแน่นอน นะคาดว่าตรงจุดครับแปดสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะรถวิ่งระดับสองร้อยโลต่อเนื่อง ไฟเครื่องยนต์ไม่ขึ้นเลยไม่โชว์เลยนะครับทั้งขับช้าขับความเร็วปานกลางทั้งขับ kick down ทั้งขับไว ก็ไม่เกิดปัญหาขึ้นแล้วนะก็เดี๋ยวส่งรถเลยนะครับ ก็หวังว่าท่านคงได้ประโยชน์จากคลิปนี้ไปบางครั้งอู่ใหญ่ก็ วิเคราะห์ ไม่ขาดเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นให้เลือกดูเป็นเคสไปท่านไหนที่อยู่ใกล้ลพบุรีลองดูครับ ถ้าที่ไหนไม่สำเร็จท่านลองมาหาผมดูแต่คันนี้มาเกือบสายไปเพราะอะไรฮะเพราะกรอง ดี พี เอฟ ตันมาก นะครับเมื่อแก้ปัญหาไม่จบและฝืนใช้ไปโอกาสที่ไอเสียมันจะ ระบายไม่ออกมันก็ตีกลับเข้าไปที่ ในห้องเผาไหม้ครับทำให้หัวลูกสูบเนี่ยร้อนจัดแล้วละลายได้เสียเครื่องทั้งตัวได้หมดหลายแสน นะก็ยังดีที่นึกถึงนะครับแล้วก็ทันเวลาพอดี นะครับบางครั้งอู่ที่เราไว้ใจเขาอาจจะไม่บอกเราก็ได้ นะครับลึกๆด้านในอาจจะหมกเม็ด รอท่านพังทีเดียวแล้วค่อยว่ากัน อันนี้มีอยู่ในทุกวันจริงๆ เดี๋ยวท่านจะหาว่าผมกล่าวหา ท่านดูจากรถ ที่เข้ามาหาผมแล้วก็ไทม์ไลน์ที่ผมแจ้ง แล้วเวลาที่รถเสร็จ ท่านจะเข้าใจทุกเรื่อง นะครับในพันกว่าคลิปที่ผ่านมาลองย้อนดูครับ นะถ้าผมพูดอะไรไปก็คือตามนั้นเลยครับส่วนมากไม่ค่อยพลาดเพราะเราเรื่องจริงมาพูดเราจะไม่นั่งเมฆอุปโลกขึ้นมานะครับ แล้วก็การเปลี่ยนอะไรก็ตรงตามนี้จริงๆแล้วรถก็เกิดเกิดปัญหา ที่เกิดปัญหาขึ้นก็จะหายไปจริงๆด้วยนะครับก็จะได้ข้อมูลตามนี้ไปฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe นะครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับขอบคุณมากๆครับที่รับฟังรับชมนะครับผมช่างปื๊ดนะครับสวัสดีครับ ขออภัยนะภาพสั่นนิดนึงครับ ช่วยกดให้ผมด้วยนะครับขอบคุณครับ